สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำต้มยำนะคะต้มยำไก่ก้อนนะคะพี่ก้อยใช้ไก่สำเร็จรูปแบบนี้นะคะซึ่งสะดวกมากๆเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้เราตั้งน้ำนะคะน้ำเดือดแล้วพี่ก้อยก็จะใช้ซุปก้อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเรา จะใส่ตะไคร้นะ ใส่ตะไคร้ที่เราบุกไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปนี่นะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะพี่ก้อยก็จะปั้น ไก่ก้อนนะคะลงไป ล้างมือแล้วนะคะ แบบนี้สะดวกค่ะคืออันนี้เป็นอกไก่สับซื้อที่โลตัสนะคะ คือในอันนี้เนี่ยนะคะคือในซุปเขาเรียกว่าอะไรซุปก้อนที่เป็นรสเผ็ดอันเนี้ยค่ะเนี่ยซุปก้อนที่เป็นรสเผ็ดอันเนี้ยเขามีมะนาวอยู่แล้วนะคะก็ลองชิมก่อนนะคะถ้าใครอยากได้เปรี้ยวนำเพิ่มก็เติมมะนาวไปนะคะแต่ของพี่ก้อยเนี่ยโอเคแล้วต่อไปนะคะก็จะใส่เห็ดค่ะ ใส่เห็ด อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรอะ เห็ดเข็มทองเหรอเห็ดอะไรไม่รู้อะที่เขาใช้ ใส่ต้มยำสุดท้ายพี่ก้อยก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ ซึ่งนี่นะคะเวลาเราจะฉีกนะให้มันมีกลิ่นคือหั่นเนี่ยจะไม่หอมเท่าฉีกนะคะก็คือพับครึ่งนี้ฉีก ใส่ไป ฉีกใส่ไป พับก่อนเพราะว่ามันได้ฉีกง่ายๆ อุ้ยหอม ชอบใส่ใบมะกรูดเยอะๆ ก็จะใส่พริกนะคะ โอ้ยจะไม่ได้ใส่เยอะนะคะเพราะว่าน้องครีมกินด้วย โอ้ยมันหอมต้มยำมากๆเลยค่ะ ถึงเวลาตักเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมต้มยำพี่ก้อยไม่ได้เอาตะไคร้ออกนะคะเพราะว่าชอบให้มันหอมๆ นี่ค่ะน่าทานไหมคะ ขอทาน มื้อเช้าก่อนนะคะวันนี้อยากทานต้มยำแซ่บๆมากๆเลย ทำดูกันนะคะต้มยำอกไก่โปรตีนสูงค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ